เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งกับเกม Bloons Td ภาค หก นั่นเองนะ โอเค จากคราวก่อนที่เราได้ทำการลุย Daily Challenge ไป โดยการใช้การป้องกันที่โอเคมากๆ และใช้ไม่ได้มีเรื่องของการเงินใดๆเลย ก็สามารถผ่านถึงด่านร้อยได้ ในวันนี้นะครับ เราจะต้องมาลุยกับเจ้า Advanced Challenge ที่ชื่อด่านว่า Not Too Tricky นั่นเองนะครับ โอ้ให้เล่นได้ทุกตัวเลยเนี่ย อืมให้จำกัดมาแค่อย่างละตัว ซึ่งมันก็ไม่ได้อะไรมากขนาดนั้น ไหนขอดูกฎหน่อย ให้เล่นด่าน เจ็ดสิบแปด โดยให้เงิน สอง หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ให้วางได้ทีเดียวตัวสามารถขายได้นะ ข้อนี้สำคัญ แล้วก็ โอ้โห ศัตรู Moab Speed สูงมากกับพลังชีวิตที่เยอะจริงๆ เอาละ น่าตกใจแล้วล่ะสิ ทุกอย่างมันดูโหดร้ายครับ ด่าน เจ็ดสิบแปด เป็นยังไง ไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะครับ เวลาเราจะเล่นเนี่ย เราจะต้องดูก่อนว่าศัตรูมันเป็นใคร มันคือเจ้าเรนโบว์ธรรมดาครับผม ซึ่งถ้าเป็นเรนโบว์ธรรมดาเนี่ย ผมบอกเลยไม่ได้น่ากลัวสักเท่าไหร่ อุ้ย มันมีกองเซรามิกผุดมาด้วยครับ โอเค ผมรู้แล้วว่าด่านนี้มันเป็นยังไง เราพอจะจำได้ ผมว่าตัวน้ำแข็งก็อาจจะโอเคเหมือนกันนะ อืม น้ำแข็งอาจจะโอเค แต่ตัวน้ำแข็งตัวนี้มันมีข้อเสีย ใช่ไหมล่ะ หลายๆคนก็รู้ ดูอิดให้เล่นปะ ให้เล่นดูอิดด้วย โอเค ผมลอง Spirit of the Forest ดูก่อนแล้วกันนะ โอเค Spirit of the Forest แบบเดี่ยวๆไปดู ให้มันมาเจอหนามข้น อืม อืม อึดเท่าไหร่ก็ไม่รอดหรอกโดนหนามเบิ้ล อืม แต่ผมว่าความน่ากลัว มันจะโผล่หลังจากที่ไอ้เจ้าเนี่ยมันมา อ่า มันน่าจะมี บี เอฟ บี ออกมาด้วยในตาเนี้ย เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องขายเจ้านี่ เพื่อซื้อ something ถ้ามันไม่มี บี เอฟ บี มาผมว่าสบาย แต่ถ้ามีรีบขายเจ้านี่ซื้อน้ำแข็งแช่มัน เพราะว่ามันให้เล่นน้ำแข็งสาย Absolute Zero ครับ ซื้อแช่ขายแล้วก็เล่นบัคเนียสายไพเรตกินมัน อันนี้คือผมเดาเอาไว้นะ ว่าอาจจะต้องทำแบบนั้น แต่ถ้ามันไม่ได้เอาอะไรมาเลย ต้องให้ตัวลูกมันตายให้หมดก่อน ยังไม่หมด เฮ้ย มันไม่หมดแฮะ คือที่ผมไม่ทำอะไรเลยอะ เพราะตัวเล็กมันยังออกมาไม่หมดไง ผมว่าจะต้องใช้ ลองใช้ตัวอื่นก่อนแล้วกัน อย่างเช่น Absolute Zero จริงๆอะ Absolute Zero ไว้ตรงนี้ก็ได้ช่างมัน โอเค Absolute Zero มันไม่มีพังตัวมาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร ข้อเสียของน้ำแข็งใสนี้คือ พอเจอตัวสีขาวมันมันทำอะไรไม่ได้เลยครับ แต่ก็ใช่ว่าไม่มีไม่มีวิธีสู้นะ มีวิธีสู้ด้วยการกด skill นี่แหละ แต่ว่า cooldown มันไม่พอ อาจจะต้องใช้วิธีไม่ ผมว่าเราต้องสู้ไปแบบธรรมดา มันต้องมีตัวสักตัวหนึ่งที่สามารถสู้พวกตัวทั้งหมดนั้นได้โดยที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเท่าไหร่ เลเซอร์ก็น่าสนนะ ลองดูก่อน อืม บ้านอะยิงไม่โดน โอเค เอาละกองเซรามิก เจ้านี่อาจจะสู้ไม่ได้ดีมากขนาดนั้น โอ้ยมันทะลวงจนหมดหมดสิ้นเลยเนี่ย เจ้านี่กลายเป็นว่ากองเซรามิกดันเป็นปัญหาครับ งั้นมันก็ต้องเป็นเจ้านั่นจริงๆแล้วแหละ อืม แต่การสู้กับโมแอปผมอาจจะต้องใช้วิธีอย่างที่บอกอะเฮ้ย ยังไม่เคยลองเจ้านี่ เจ้านี่ก็เก่งเอาการนะ จริงๆ เก่งมากด้วย โอเค คือตราบใดที่มันลงทุนเงินน้อยกว่า ผมโอเคหมด โอเค ไม่ได้หรอก เซรามิกยังไงมันก็สู้น้ำยาข้นอันนี้ไม่ โอ้โห กระตุก มันคือน้ำยาที่ข้นมากครับ คือด่านนี้ความร้ายกาจของมันคือมันปล่อยไอ้เจ้าพวกนี้มาไม่รู้จักหยุด ไม่รู้จักจบสิ้นไง มันมาไม่หมดอ่ะ มันมาไม่จบอ่ะ ปัญหาของผมด่านเนี้ย มันคือ บี เอฟ บี ก็ใช่ หรือว่าเราต้องหาตัวต่อสู้ บี เอฟ บี ด้วยตัวเอง คือด้านนั้นถ้าด่านนี้มันไม่ได้ให้เราเล่นแค่ตัวเดียวนะ ผมจะโอเคมากๆเลย แต่เพราะเราไม่สามารถกำหนดได้ขนาดนั้นน่ะ Not too tricky อย่างนั้นเหรอ เพราะว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้น ผมอาจจะกำลังคิดอะไรมากเกินไปอยู่ ลองน้ำดูไหม ข้อน่ารักด่านนี้คือมัน มันให้เราเล่นได้แบบ ได้ทุกตัว เดี๋ยวนายต้อง auto หนามให้เราด้วยสิ เนี่ยแหละ เราจะเจอไอ้กองเซรามิกเนี่ยแหละ ตัวตัวกองทัพแรกเลยคือกองเซรามิก งั้นเราต้องเล่นขายเล่นขาย เดี๋ยว Tack Shooter อืม น่าจะหวาน น่าจะหวานลาบปากอยู่นะถ้าเล่นเจ้าเนี่ย เพราะเจ้าเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่ง หมอแท็ก เจ้านี่น่าจะได้อยู่ เดี๋ยว นายมีพลังไม่พอเหรอ น่าจะมีพอนะ พอ โอเค และน่าจะมีพลังมากพอในการทำลาย บี เอฟ บี ด้วยซ้ำ แต่ถ้าเป็น บี เอฟ บี ปกตินะ แต่ถ้าเป็น บี เอฟ บี ที่มีพลัง พันเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมไม่ชัวร์ ผมไม่ชัวร์บอกเลย พันเปอร์เซ็นต์ เหรอเพื่อน คือผมไม่ชอบมันอะที่มันวิ่งเร็วซะเหลือเกิน หรือเราต้องหนึบหนับมันแบบหนึบหนับจับใจมัน แต่มันก็มันก็ร้อนอยู่นะ เอาตรงมันก็ร้อนอยู่นะ อ๋อ ตัวสีม่วงเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว โอเค ข้อน่ากลัวของมันก็คือ <coughs> มันอึดเกินไป วิธีที่ดีที่สุดคือการเอา pirate กินมัน ผมดูก่อนว่า pirate เนี่ยมันมี cooldown เปล่าอุ๊ยมันไม่มี cooldown โอเค งั้นเปอร์เซ็นต์ชนะผุดออกมาทันทีเลย ผมรู้แล้ว เริ่มมาเล่นกูกันเนอร์ก่อน เพราะกูกันเนอร์ใช้เงินน้อยครับ โอเค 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 อย่างนี้น่าจะ น่าจะชนะแล้วล่ะ เล่นจนกว่า บี เอฟ บี จะมา เราจะขายเจ้านี่ซื้อ pirate สายกลาง tier ห้ากินมัน แล้วก็ไปซื้ออย่างอื่น อาจจะ อาจจะกลับมาตัวนี้ตัวเดิมอีกทีหนึ่ง ก็น่าจะได้รับชัยชนะ โอเค ถ้าอย่างนี้ล่ะ ใช่แน่ๆ สีม่วงก็ไม่รอดครับ ข้อเสียของเจ้าตัว ตัวนี้ของผมมีแค่ข้อเดียวคือพังตัว แต่ถ้าเขาไม่ได้เอาพังตัวมาแล้วก็ เดี๋ยวเฮ้ย อ๋อ ไม่เป็นไร กองเซรามิกเหมือนเดิมอะเฮ้ย เดี๋ยว กองเซรามิกนั้นพังตัว โอ้โหยจริงๆมันก็มีวิธีหนึ่งอะทำเหมือนเดิมครับ ทำเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมไปเรื่อยๆก่อน ผมบอกแล้วข้อเสียของมันคือพรางตัว พอมันเอาพรางตัวมาเนี่ยแหละ คืออะไรที่สามารถขัดขาเราได้ แต่ถ้ามันไม่ใช่แล้วก็ จำตัวแรกสุดที่เราเล่นได้ไหม เราสามารถใช้ตัวนั้นได้ครับ เฮ้ย ได้อัพไม่พอ ขาดเงินอยู่นิดนึง งั้นแปลว่า ถ้าขาดเงินอยู่นิดเดียวจริงๆอะ อ่ะ ลองแค่นี้ดู ข้อเสียของสายนี้คือมันโจมตีกลุ่มได้ยากขึ้น แต่มันก็ครอบ โอเค โอเค มัน มันไม่จำเป็นต้องอัพถึงขั้นนั้น โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ มั้งนะ ผมไป มันขาดเงินอยู่แค่อีกจึงเดียวเท่านั้นอะ โอเค ถ้าอย่างเงี้ย ถ้าอย่างนี้ล่ะ เจ้านี่สามารถสู้กับตัวเซรามิกได้เก่ง เพราะมันสามารถจับตายได้เลย แล้วก็มีหนามที่พื้นอีก หนามที่พื้นเนี่ยแหละจะเป็นตัวขยี้พวกนี้ครับ yes ชนะละ เยี่ยม อาจจะแบบมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงให้มันเหมาะสมกับตัวครับ ผมไม่สามารถที่จะคำนวณได้เป๊ะ เพราะว่าผมก็ยังไม่ชัวร์ว่าด่าน เจ็ดสิบแปด มีอะไรบ้างมาตั้งแต่แรกไง แล้วเสร็จแล้วผมก็ต้องมาดูว่าในด่านนี้ เอ่อ รอบแรกมันเอาอะไรมาก่อน อะไร เอาอะไรมาทีหลัง อะไรมาหลังจากนั้น ด่านนี้ข้อดีก็คือจริงๆมันใช้กูกันเนอร์ได้จนจบแหละ ถ้ามันไม่เอาตัวพังตัวมา แต่ถ้ามันเอามาเราก็ต้องกลับมาใช้ตัวเดิม แต่เงินมันจะไม่พออีกนิดนึงก็เลยต้องแบบ จัดการการใช้เงินอีกแค่จึงเดียวเท่านั้น ก็ ชนะได้ ลองไปต่อไหมล่ะ แต่ไปต่อจะพอเจอพวกตัวเรือบินปุ๊บเราจะแพ้ทันทีเลยครับ เพราะว่ามันพันเปอร์เซ็นต์อะบวกขึ้นมาพันเปอร์เซ็นต์มันเยอะเกินไป ยอม แต่แค่นี้ก็ happy แล้ว ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวนี้เริ่มเล่น Advanced Challenge ได้แบบสบายๆ ถ้ามันไม่ได้แบบ tricky มากๆจริงๆเลยนะ เออ ด่านนี้ตามด่านชื่อบอกเลย Not too tricky ครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่ ไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้น ซึ่งเป็นเรื่องจริง ผมยินดีด้วยที่เขาจัดแบบนี้มาให้ผมนั่นเองนะครับผม โอเคครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้เนี่ยผมมันซ่านี่คงจะต้องขอขอบคุณในการรับชมมากๆเลย แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม